ต้องบอกว่าอีทิวอ่ะมันเป็นคนชอบซื้อของมือสอง
อืม
มากถูกป่ะโต๊ะตู้เตียงมึงกลัวปะ
ไม่กลัวนะจำเวลาไม่ได้ รู้สึกเหมือนพื้นอะ สะเทือนแบบเหมือนมีใครวิ่งเออสักอย่างหนึ่งเพราะมันเป็นไม้ยาวแบบเชื่อมออกมาจากข้างนอกด้วยอะเข้าใจปะอีสัตว์คืนนี้เป็นคนที่แบบ
มีคนเดิน อืม
ต้องเห็นนะทำงั้นมันจะคาใจอะก็เลยไปเปิดประตูดู
อืม เออ
ไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรวิ่งเลยไม่มีใครเดินแล้วเราสามารถมองทะลุไปถึงแบบก๊อกน้ำตรงอ่างอ่างอ่างแช่อะที่เป็นแบบเป็นอ่างเก่าๆแล้วก็มีทองก๊อกทองเหลืองอะอยู่ดีเปิด
เออ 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 ตรงขาเลย
น้ำไหลโชกออกมาเลยอะ อีโม อีเหี้ยแบบน้ำไหลได้ไงวะ ก๊อกมันคงเก่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินไปแล้วก็ปิด ปิดปุ๊บ
แล้วคนที่เดินคือมึงด้วย ชีโมไม่ทำแน่นอน
เอออีโมอีโมกลัวอีโมกลัวผี
เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มันเกิดขึ้นมาห้าปีแล้วครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้เล่ามันสักที เรื่องมันมีอยู่ว่า
โอ้ยผีคนจังเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ฮิวอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ
Powerpuff Ghost เป็นรายการที่จะมี Powerpuff แล้วก็มี Ghost นะคะ
อ่า
นี่ไง
อ๋อเป็นแบบอ่า
อุ้มมาด้วยลูก
แล้ววันนี้นะคะพบกับนินิวค่ะ
อ๋อ
อ่ะสนุกมากเลยงั้นเดี๋ยวลาไปก่อนเนาะ
เป็นยังไงบ้างแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ วแต่ว่ามาแล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างเออสบายดีนะคะช่วงนี้
ก็รถติดนิดหน่อยค่ะมา
อ่ามาถึงวันนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะเดินทางมาตรงนี้ก็รถติดหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
อากาศเป็นไงอากาศ
ก็ค่อนข้างเยอะไปดีนะคะอยู่ที่เกือบสี่สิบ
ไม่ถึง อ๋ออุ้ย
ทำไมชอบโดนเป้ยเด้าตูดคะนี่ค่ะ
คือด้วยความที่เรามีค่อนข้างสวดเขาเรียกสวด
ตัว
อ่ะสวัสด
เพราะสวดค่อนข้างที่จะเซ็กซี่นะคะคือเวลาเดินไปไหนอะไรเงี้ยไม่จริงๆไม่ใช่แค่เป้ยนะคะเดินไปตามตลาดตามอะไร
อ่า
ก็จะมีคน
บางที ยืนซื้อผักซื้ออะไรคนก็มากระถกกระโปรงกระเด้าเลย
อุ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
โอ้ชีวิตหนูอันตรายไหมครับอันตรายเหมือนกัน
โอ้ทุกวันนี้ระวังด้วยนะคะผู้ชายด้วยกันก็ยังกระโดนกระเด้านะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วเนี่ยผู้ชายหมดเลยนะ
เออผู้ชายหมดเลย
ไม่แล้ววันนี้แบบชุดนอนแบบชุดนอน
ชุดนอนแบ๊วมาก
น่ารักมากเลยแบบ
ปกตินอนงี้ค่ะ
It's so cute
ค่ะก็คันอยู่
ก็เป็นคนนอนแบบโก้อะใส่กางเกงรีวายนอน
ใช่
เออเป็นคนโก้
ค่ะบางบางบางทีนี่ใส่คอมแบทนอนด้วยนะคะ
ไปฝันไปเดินป่าเหรอพี่
ไปเรียนรอดอมา
เออ
อ่ะ
ผีเข้าเหรอคะ
แล้วพาลูกมาด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกชื่อว่าอะไรคะ
น้องเอ
อ่า
เออ เออะไร
จริงๆคือ
เอเลี่ยน
<laughs> โอเคค่ะนินิวเป็นคนเชื่อเรื่องผีไหมคะ
เอาจริงๆเฉยๆ
อืม
ไม่เชื่ออะอยู่ฝั่งไม่เชื่อแล้วกัน
ไม่เชื่อ
หนึ่งร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแล้วกัน
ที่เชื่อ
ที่ไม่เชื่อ สิบเปอร์เซ็นต์เชื่อ
ถ้าเกิดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เชื่อแล้วจะอยู่ฝั่งไม่เชื่อไงวะ
เออ
ไม่แล้วเราเราเราเคยเจอผีไหม
คิดว่าพิสูจน์ไม่ได้ดีกว่า แต่แต่ไม่ไม่รู้ว่า อันเนี้ยคือใช่ผีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบแบบมีเซนส์บ้างอะไรบ้างไหม
ใช
แต่ว่าใดๆก็คืออิงวิทยาศาสตร์มากกว่าไสยศาสตร์
่ ใช่ใช่ใช่ก็จะคิดแบบเอ้ยมันอาจจะเป็นอันนั้นมั้งอันนี้มั้งอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเจอแบบเป็นผีเดินมาลำอะไรเงี้ยเลยถ้าลำก็กูก็ลำด้วยเลย
อืม
เออ
แล้วแล้วส่วนตัวกลัวไหมกลัวกับสิ่งลี้ลับหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกลัว
ส่วนมากกลัวอะไร
กลัวความมืดมากกว่ากลัวเดินไปเหยียบหนามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กลัวอย่างเงี้ย
มึงเห็นหน้ากูจังเลย
แล้วให้กูมองใครล่ะ ก็มึงเป็นพิธีกรอีดาก
เน้นแบบ
กูว่าหันไม่ถูกกันนะพิธีกรเยอะเกินรายการเนี้ย
ความมืดระเบียบหนาม
เหยียบหน้ามึงอย่างงี้
อ่ะแต่ปกติแล้วว่าเราเนี่ยนี่จังอยากเจอผีไหม
ใครโทรมา โทรศัพท์ใครอ่ะอ๋อโทรศัพท์ฉันแป๊บนึง ลืมลืม แม่ถ่ายรายการอยู่ ถ่ายอะไร เออผีน่ากลัวนะคะว่าไปอ่ะ
ไม่ใช่แล้วเราเป็น
จังหวะเยี่ยม
อ่ะแล้วอยากเจอผีไหมพี่นินิว
อยากไหมต้องต้องถามว่าผีมาในรูปแบบไหนถ้ามาเป็นแบบ
เช่น
บ้า
อ๋อ
ตาฟ้างี้เลยเหรอ
ก็ฝ่อเลยเราจะคุยกับเขาไหมอ่ะสมมติว่าถ้าเขามาแบบนี้เราจะคุยกับเขาว่ายังไง
เอาเป็นผีสายฝอ
เออเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามบึ๊บแห่เดี๋ยวนี้แห่
อาสายฝอป่านู้นตาคม
แฮ่
เออ
พูดอังกฤษไม่ได้ค่ะ
คือให้มันงงไปเลย
ใช่
เอ อ
Can you speak Thai
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมึงตอบเออเหรอ
ใช่
สอบถามไหมสอบถามพูดได้ไหมเผื่อพูดได้
ไม่ใช่ ต้องบอกว่าอีทิวอ่ะมันเป็นคนชอบซื้อของมือสอง
อ่
อืม
มากถูกป่ะโต๊ะตู้เตียงมึงกลัวปะ
า
อืม
ไม่กลัวนะ
แล้วเหตุผลที่รู้สึกว่าแบบทำไมถึงไม่กลัวอะไรเงี้ยกับกับของมือสองที่แบบมันอาจจะมีประวัติจากบ้านร้างจากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ คิดว่าเราซื้อเอาเงินซื้อมาแล้วอะคือถ้าเธออยากจะได้คืนนะเอาเงินทำมา
โอ้จริงคิดเหมือนกันเลย
เออคือ
คิดเหมือนกันเลยคือเราซื้อมาตอนก่อนหน้านี้มึงเคยหลอกคนที่ขายไหม
เออ เออเข้าใจป่ะแบบก็จะคิดเป็นแนวนั้นแบบอ้าวกูก็ซื้อมาน่ะเนี่ย
เออ อ่า
แล้วคืออ้าวแล้วมึงไม่ไปหลอกอีกคนที่มาขายตั้งแต่แรกล่ะอีดอก
เออใช่
ไม่อยู่ไงตอนเขาอยู่แต่ตอนเช้าไงตอนคืนไม่อยู่
อ่ะแล้วถ้าเกิดเขาเอาเงินมาซื้อกับมึงจริงๆอ่ะแต่มันเป็นเงินกระดาษแบบกงเต็กอ่ะ
เอางงเงิน
อ๋อไม่ได้สิเธอโกงฉันสิเธอจะมาใช้แบงค์ปลอมได้กูใช้แบงค์จริงซื้อนะคะ
เออโกงแจ้งความนะคะ เออ
มึงก็ตอบ
ยักยอกเหรอ
มันจะมามักง่ายเกินอีดอกวันหลังก็ฉี่รถไว้เซ
มึงก็ตอบอย่างนั้นเลยเหรอ เออ
ด่าเลย
มึงต้องเอารถไปขนไปอะไรอีก
อืมไม่แต่แต่แต่จริงคืออย่างพวกเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเงี้ยเวลาคิดนะเวลาเวลาซื้อมาแบบ อุ้ยอีสัตว์เตียงคุณยายที่ไหนวะนี่อีเหี้ยแบบเออคือเป็นเตียงเก่าๆตู้เก่าๆอะไรที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่า
คือบ้านพี่พี่นิวจะแต่งแต่งแต่งเป็นแบบ
ก็มีมีมี
feel ฝรั่งใช่ไหมแบบบ้านฝรั่งใหญ่
เออ
เออเห็นบ้าน
อะไรอย่างนั้น
บ้านฝรั่งใหญ่
เขาทำเวอร์นะบ้านเขาว่ามีเรือของเรือเป็ด
เออ บ้านแบบฝรั่ง
เคยเห็นแต่ข้างนอกไม่เคยเห็นข้างในอ่ะ
มีมีแต่เป็นเป็นอันนี้เป็นผนัง
อ่า
ไม้อัดอ่ะ
ตีตี
เออ
ตีฉากอย่างเงี้ยแหละบ้านนิวอะ
ใช่
แล้วข้างในไม่มีอะไรเลยแล้วไปถ่ายข้างนอกเออเวอร์ไปก่อน
เน้นเวอร์ไว้ก่อน
อย่างเงี้ยนี่นิวเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเรื่องผีแล้วความเชื่อที่บอกว่าถ้าเกิดคนตายไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นผีเงี้ย
ยัด
มีความเชื่อแบบนี้ไหม
ไม่เชื่อ
อืมจะคิดว่าตายคือตายเลย
เออตายไปก็
ครับทางวิทยาศาสตร์ก็คือการที่ร่างกายมันหยุดการทำงานจบไปอืม
ใช่แค่นั้น
แล้วมึงคิดว่าเขาจะเกิดมาอีกรอบไหม
ส่วนตัวนะคิดว่าไม่อ่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋อคือไม่เชื่อเรื่อง ชาติหน้าชาติใดๆเลย
อืมใช่
ชาติเดียวที่เชื่อคือเรื่องชาติ
ชัดหมา
โอเค รายการเนี้ยมันจะต้องเล่าเรื่องผีหรือเรื่องลี้ลับที่เธอเจอมา
อ่า
อืม
อืมวันนี้เธอเตรียมเรื่องมาเล่ากี่เรื่อง
เก้าสิบสามเรื่อง
โอเค งั้นกูขอเรื่องที่ห้าสิบก่อน
แล้วถ้าไม่ฟังกูจะตบหน้าให้หมดทุกคนเลยนะ
เทปนี้ออนสามวันเหรอ
กูของั้นกูขอเรื่องที่ห้าสิบได้ไหม
เออเป็น ไม่ได้เรื่องเรื่องเรื่องเริ่มเริ่มแรกก่อนเพราะเรื่องราวมันต่อกัน
โอ้ไม่อ๋อ
อ๋อ โอ้โห
โอ้ย
มันเป็นไตรภาคเออมันเป็นไตรภาค
เอาไปใจผ้า เออเลิศเลิศ
มึงเจอหนึ่งถึงเก้าสามเลยเหรอ
ใช่
เจอผีบ่อย
โอ้
ควรเชื่อได้แล้วนะได้เจอขนาดนั้นน่ะแม่
<laughs> เราเล่นเราเล่นมีมีสองเรื่องที่ที่เตรียม
อ่าเตรียมมาสอง
เออ
มาเป็น
เรื่อง
อันนี้เป็นแบบเรื่องที่ใกล้เคียงกับการเจอผีที่สุดนะเออแบบ
อ่า เอาละค่ะแล้วเรามาลองทายกันนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกค่ะ
อืม
เชิญค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
สั่น
ฮะ
สั่น
ก็เมื่อกี้ไง
ไม่ใช่นี่มันโทรศัพท์ชื่อเรื่องมันสั่นจริงๆมัน
อ๋อ
อ๋อสัก
สั่นสะเทือนชื่อเรื่อง
อ่า
เออเออเออ
อ่ะ
หนังจีนปะ
หนังผีชื่อเรื่องสั่นสะเทือน
หนังจีนปะ
คือ ตอนนั้นได้มีโอกาสไป ร่วมทริป
ค่ะ
ต่างประเทศในที่ยุโรปประเทศหนึ่ง
อ่าครับ
เออ
กับดาราหญิงท่านหนึ่ง
อืม
เออก็
อักษรย่อ
โมอามีนา
อันนี้ย่อให้แล้วนะ
เออ
ย่อให้แล้วนะ
ย่อมาก
แล้วไปเดากันเองว่าใครเออ
เออ เออแล้วดิฉันเนี่ยก็ ก็ได้นอน นอนห้องเดียวกัน แล้วก็โรงแรมที่พักเนี่ยจะเป็นเป็นพระราชวังเก่าที่เหมือนเอามาทำโรงพยาบาลหรือเหมือนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเหมือนที่ทำการอำเภอหรือแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโรงแรมอีกรอบนึงเอออะไรอย่างเงี้ย
ถูกเปลี่ยนมาแบบหลายแบบ
ลักษณะของโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นแบบแต่งแบบเหมือนแวร์ซายเลยอะแบบเวอร์เลยอะแบบสวยๆเป็นวังแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งร้อยสองร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยได้ไปเข้าห้องพักเพราะคุณโมเขาเป็นดาราแล้วก็ติดอานิสงส์เขาไปด้วยเป็นห้องแบบห้องใหญ่แล้วก็แบบอ่าอยู่ชั้นสองขึ้นมาเดินจากบันไดโค้งๆเวอร์ๆสวยๆขึ้นไปแล้วก็มันก็จะเป็นแบบเหมือนทางเดินยาวๆแหละแล้วห้อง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 ที่ดิฉันนอนอ่ะคืออยู่สุดเลยสุดของทางเดิน
อืม
ออกไปก็เป็นเป็นกำแพงแล้วก็เป็นประตูห้องสุดไปไม่มีใครเดินได้อยู่แล้วตรงเนี้ย
อืมอืม
แล้วพื้นอ่ะมันจะเป็นพื้นไม้
อืม
เออเป็นพื้นไม้ทั้งหมดเลยเงี้ยก็ได้เข้าพักปุ๊บสักสามสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยจำเวลาไม่ได้ รู้สึกเหมือนพื้นอ่ะ สะเทือนแบบเหมือนมีใครวิ่งเออสักอย่างหนึ่งเพราะมันเป็นไม้ยาวแบบเชื่อมออกมาจากข้างนอกด้วยอ่ะเข้าใจปะอีสัตว์ใครมาวิ่งลูกกอกปะเนี่ย
มีคนเดิน
ลูกกอกฝรั่ง
เออลูกลูกกอกฝรั่งปะเนี่ย
ลูกไม่ไม่มีความเชื่อเรื่องผีนะไม่เชื่อแต่แต่กลัว
แต่รู้นะว่าเป็นอะไร
ไม่ได้ ลูกบอกไปเนี่ย
เออแล้วก็อีโมนิวอย่าไปทักบอกอีสัตว์เขาฟังไม่รู้เรื่องเลยเหี้ยพูดภาษาไทยอีสัตว์ เอออย่าไปทัก
ผีฝรั่งฟังไทยไม่รู้เรื่องก็เลยคุยภาษาไทยเลย
เออ เออก็ไม่ได้แหละก็นั่งแบบ เขาเรียกว่าเรียก take a nap เขาเรียกอะไร
เอออ่ะหลับหลับนิดนึงแวบ
การทาน
เออแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แหละนะ
แวบแวบหลับ อ่ะ take a nap take a nap อ่ะ
เออแล้วแล้วก็นอนแล้วก็มันมันรู้สึกอีกแล้วอ่ะอีกครั้งหนึ่งก็เลยแบบอีสัตว์คืนนี้เป็นคนที่แบบ
แวบหลับ อ่า
ต้องเห็นนะถ้างั้นมันจะคาใจอ่ะก็เลยไปเปิดประตูดู
เออ
ไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรวิ่งเลยไม่มีใครเดินแล้วเราสามารถมองทะลุไปถึงแบบทางที่เราเดินมาก็ไม่มีใครซึ่งระยะเวลามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบว่า
เร็วขนาดนั้นที่จะหายตัว
มันสั่น มันสั่นแรงไหม
มันสั่นแบบ
ประมาณกี่ลิตรแบบ you know แบบ
เก้าสิบแปดจุดหก ลิตรอะค่ะดิฉันอยู่อย่างนี้เลยอะ
ไม่ ตายห่าเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
หรอเออแล้วแหละไม่คือจริงๆอ่ะยังไม่ได้นอนเพราะว่ารอพี่อีกเซตอีกห้องนึงอ่ะเขาจะมาชวนออกไปดื่มเหล้า
ไม่แล้วเธอคือเธอมาจากไทยแล้วไปที่นู่นแบบเธอมีอาการ jet lag อะไรอย่างเงี้ยแบบ you know แบบ jet lag
จริงๆอาการ jet lag คือเกิดทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องบินเลยค่ะบางทีบินไปพิษณุโลกบินไปอะไรก็ jet lag
เออก็ไป jet lag jet lag กันเหรอ
ค่ะแบบคือเวียนหัว
มันเวียน
อีหนุ่มเป็นมากนะเวลาอีหนุ่มไปเซเว่นน่ะกลับมา jet lag
jet lag เลย
ใช่ขับมอเตอร์ไซค์
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันนั่งเครื่องอ่ะเครื่องยนต์มันก็เลยแบบ
ค่ะ
อืมก็เลย jet lag เลย
เราเป็นคน jet lag ง่าย
ก็ทาน ใช่ค่ะ
โอเค
ถึงไหนแล้วนะ
รอเพื่อนออกไปดื่มเหล้า
อ๋อเออ
เออ
เราเพื่อออกไปดื่มเหล้าแล้วก็ก็ก็นอนเล่นต่อหลังจากที่เปิดมาดูมันมีอะไรใช่ปะก๊อกน้ำตรงอ่างอ่างอ่างแช่อะที่เป็นแบบเป็นอ่างเก่าๆแล้วก็มีทองก๊อกทองเหลืองอะ
เออ เออ
ตรง
อยู่ดีเปิด น้ำไหลโชกออกมาเลยอะ อีโมบอก อีเหี้ยแบบน้ำไหลได้ไงวะ
อืม
บอกก๊อกมันคงเก่ามั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินไปแล้วก็ปิด
อ่ะ
ปิดปุ๊บ
แล้วคนที่เดินคือมึงด้วย ชีโมไม่ทำแน่นอน
เอออีโมอีโมกลัวอีโมกลัวผีเสร็จทีนี้ก็เลยเออออกไปอีโมเขาไม่ไปเขาไม่ยอมออกไปอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ออกไปไปดื่มไป drink กันนะ เออออกไปดื่มไป drink เสร็จ ก็สักประมาณตีตีสามตีอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้อีโมก็โทรมามึงกลับมาเถอะไม่ไหวแล้วสั่นใหญ่เลย
อีกแล้วเหรอ
โอ้สั่นใหญ่เลยแล้วก็น้ำในในนั้นอะเปิดอีกรอบนึง
อ่า
เออเปิดในห้องอีกรอบหนึ่งซึ่งไม่มีใครอยู่เลยอีโมก็บอกมึงกลับมาเหอะกลับมาเหอะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยกลับมาปิด
คือระหว่างที่มึงยังไม่กลับมาเนี่ยอีโมก็ไม่ยอมปิด
แล้วก็ปล่อยมาไหลทั้งกับจนกว่าเราจะกลับมาปิด
ใช่ อืม
มึงกลับมานี่คือปริ่มยัง
ก็มึงเล่นน้ำอ่ะ
ไม่มัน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 ไหลไปด้วยมันไหลไหลไปด้วย
อ๋อมันมีข้างล่าง
นิวกลับมาเถอะ
เออ
อ๋อมันไม่ได้กด
นี่ก็เลยนี่พอมาปุ๊บน้ำก็ยังเปิดนี่ก็เลยเปิดประตูเข้าไปแล้วก็มาถามว่า ผิดหัวหรือเปล่าคะอย่างงี้
เวลา เวลาสมัยก่อน
ผิดหอหรือเปล่าคะหอจะแตกหอจะแตกเออแหละก็มาปิดอันนั้นคือคือเรื่องที่ที่ที่ใกล้
เออ
ความเป็นผีมากที่สุด
อื
อ๋อ ก็คือสั่นแล้วก็แบบว่าเปิดเอง
ม
เออแล้วก็มีมีอีกเรื่องหนึ่งอันอันนี้ที่ที่ราชบุรี
อันนี้คือเรื่องที่สองใช่ไหมคะ
ที่แถวบ้าน เออเรื่องที่สอง
มีชื่อเรื่องว่า
กระแทก
กระแทกกระทัน
เออกระแทกกระทันชื่อเรื่อง
กูไม่เหมือนรายการผีเลยอ่ะ อ่ะบะกระแทก
กระแทกกระทันใช่อันนี้คือที่สวนผึ้งราชบุรีเอ่อใครรู้จักเขากระโจมปะ เขากระโจมสวนผึ้งซึ่งมันจะเป็นสถานที่ที่อยู่ติดชายแดนพม่า
อืม
เลยคือมองไปอ่ะก็คือเป็นฝั่งพม่าแล้วและเป็นแบบเหมือนสันเขาตะนาวศรีอะไรเงี้ยซึ่งวิธีการขึ้นเนี่ยต้องใช้รถโฟร์วีลเท่านั้นเพราะว่าทางมันชันมากอะไรเงี้ยใครที่จะขึ้นอ่ะก็ต้องขึ้นแบบประมาณแบบตีสี่อะไรเงี้ยรถก็จะมารับตีสี่อ่ะเราก็นัดกับเพื่อนไปเที่ยวสวนผึ้งกับเพื่อนแล้วก็เออนัดจองรถจองอะไรเงี้ยก็ไปตีสี่รถมารับคือระหว่างทางก็คือไม่ไม่ได้ไกลมากนะแบบประมาณสิบกว่าโลอะไรเงี้ยแต่ ต้องเดินทางนานอ่ะเพราะมันมันต้องขึ้นเขาแล้วก็แบบเป็นเดิน
อืมมันเป็น
หินเออทางลำบากอ่ะ
ลำบากอ่ะเออ กระเทยก็นั่งหลังกันไปพวก
ลุกลังเหรอเป็นแบบ
feel feel ขึ้นเขาคิดจะกูดอย่างเงี้ยปะ
เออ
หนักกว่า
หนักกว่า
หนักกว่าเยอะเลยเพราะว่าถนนมันมันมันไม่ได้เรียบไงมันเป็นแบบ
ลาดชันแล้วก็ อ่ะเป็นลูกรังอืม
ลอยทางน้ำแล้วมันก็เป็นเซาะเป็น
อ่ะมันคดเคี้ยวมันแบบเบี่ยง
กระแทกกระทันน่ะอันนี้
มันเบี่ยงมันเบี่ยง
อ๋อมันเข้า
ออกกระแทกมันกระแทก
มัน
เออคราวนี้ อันนี้คือที่มาของชื่อเรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับผีเลย
ไม่แล้วมึงเป็นคนชอบ adventure อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ชอบชอบไปชอบชอบไปดูธรรมชาติเออชอบ
ชอบมาก เป็นคนชอบไปอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
ชอบไปดูธรรมชาติก็ก็ขึ้นขับขับขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆไปถึงข้างบนเนี่ยมันท้องฟ้ามันก็ยังไม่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 
สว่าง
เออเพราะมันเป็นเป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นตอน
สลัว
เช้ามืดอยู่เช้ามืด
เช้า อากาศก็หนาวแล้วก็แบบนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยเรามองไปทางฝั่งพม่า หมอกแบบเต็มไปหมดเลยสวยมาก
อืม
พออีกสักพักหนึ่ง ใครโทรมา
ไม่มึงสั่นเองเลย
แล้วก็พอพอมองพอมองไปทางฝั่งพม่าใช่ไหมก็แบบ
อีหัวฟ้านั้นใคร
มึงมองนานเกิน
จบแล้วค่ะ กูต ลกได้ไหม จบละ
ฮะ
ไม่เพราะกิมมิกมาอยู่ตรงกระแทกแล้วไง
ใช่
ทางมันแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ย
เหนื่อยนะคะ
ฮะจบแล้วจริงอ่ะ
อ่าใช่ไหมอ่า
ตบมือสิ
อ่าและนี่ก็คือสองเรื่องสยองขวัญจากพี่นิวนะครับ
ใช่ คนหน้าด้านเลยอ่ะ ก็มาให้เตรียมสองเรื่องมีเรื่องเดียว
อ่ะเราก็มาเดากันนะครับว่าสองเรื่องที่พี่นิวเล่านั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกนะฮะอ่ะเริ่มจากพี่ใหม่ก่อนเลย
ก็จริงกูว่าจริงคู่อะจริงสองเรื่องมันเล่าเรื่องแรกคือมันเป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วการไปเมืองนอกเป็นเรื่องที่ถูกน่าจะถูกต้องไปกับโมมีนาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเรื่องจริงส่วนเรื่องที่สองเนี่ย กูก็ว่าเรื่องจริง
อืม
เพราะว่ามันก็
กระแทกกระทันเนาะ
กระแทกจริงถ้าใครอยากไปลองไปดูนะกระแทกเวอร์
เออมันก็เป็น เออ
เออจริงจริง เอออย่างนี้จริงๆอย่างนี้เลย
เวียนหัวก็เลยมองดูฝั่งทางพม่า
เออ
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
จบ แล้วได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นป่ะ
ปรับสายตา
แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
แล้วก็ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นเลยนะ
ก็คือรถโฟร์วิวหลังกระบะไงครับ
เออ คิดดูดิมันน่ามันน่ากลัวขนาดไหน
อ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวอ่ะพวกคุณแบบกลัวหลุดจากรถอะไรอย่างงี้อ่ะพี่อาร์ต
เออ
อ่ะเหมือนกันใหม่ก็คือ
ยังไงนะยังไงนะยังไงนะรถยังไงนะ เอออย่างเงี้ยเลยเออ
ไม่กูถาม
ไม่กูนึกถึงอันเนี้ยที่เด็กดีเวอร์
ขึ้นยอดปุ๊บ
ที่
ใช่
ที่ดีเวอร์จะมีอย่างเงี้ย
เอาโคมาคาคาด้าไม่มึงเหมือนวงล็อกไปดู ไปคอนเสิร์ตอะไรอีสัตว์
ไม่แป๊บนึงปวดหัวปะ
เล็กโทสเปก
ปวดหัวปะ
เล็กโทสเปกเล็กโทสเปกแม่ไม่มันก็จะประสบการณ์จากเราขึ้นรถโฟร์วิวเหมือนกันไง
ใช่ใช่เออ
เออ
จับราวเหล็กอะไร
เขากระโจมนะคะไปเที่ยวกันเยอะ
ได้
ไม่แล้วตอนที่แบบอยู่โรงแรมแล้วแผ่นดินสั่นอ่ะกี่ลิตรจะเป็นยังไงนะ
ๆโมไม่ดีแล้วนะโม เอาดีๆไปเปิดประตูดูดิ
อีเอ้ย
กูโคตรอยากเห็นตอนที่อีโมอยู่คนเดียวอ่ะ
หัวโลกปะ
มึงไปมึงพี่
หัวโลกปะ
สภาพหน้าที่แบบเรากลับมาแล้วอะ
แล้ว
ก็เห็นอีโมอยู่อย่างเงี้ย
แล้วแอดมาเลยแบบ เปิดเหี้ยอะไรอีดัก กระเทยวีนเวอร์ กำลังจะจิกผู้ชายไงอีโมโทรตาม
เราออกรถออกชาติขนาดนี้อ่ะฉันก็เชื่อเป็นเรื่องจริงอ่ะสองเรื่องอ่ะอ่ะพี่หนุ่มอ่ะ
อ่ะฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทั้งสองเรื่องเหมือนกัน
อี
แล้วคุณล่ะคะคิดว่าเรื่องนี้เรื่องจริงหรือ
หรือเรื่องโกหก
อ่ะแล้วสำหรับสองเรื่องนี้นะครับพี่นิว เฉลยไหม
เฉลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกคะ
จริง
เฮ้ย แต่หนูเชื่อเรื่องที่สองมากกว่าเรื่องแรก
จริงเพราะมันน่ากลัวไง
เพราะว่าตับมันมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ
ใช่
กระแทกเลยอะเออ
ก็เลยเป็นที่มาของกระแทก
กัด
กระแทกกระทัน
กระแทกกระทาน
มัน
กับเรื่องแรกชื่อเรื่องอะไรนะ
สั่นสะเทือน
สั่นสั่นสะเทือน
สั่นสะเทือน
สั่นละลิกอะไรวะ
คุณรู้ป่ะ อี พี เนี้ยไม่พอขนลุกเลยอ่ะ ตลกไปหมดเลยอ่ะ
ไม่อยากให้ตลกอ่ะ
เอออยากให้น่ากลัวเปลี่ยนวิก
อืมเปลี่ยนวิก
ตั้งแต่ถ่ายมาไม่มีเรื่องไหนน่ากลัวเลยอ่ะตั้งแต่ถ่ายเทปแรกมาเมื่อวานก็ถ่ายมาสองเทปก็ไม่ต้องอ้าวเงียบกันหมดเลยกู
เอ้าก็ฟังอยู่
ได้
มึงช็อตตัวเองนะเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าแบบ หมายถึงว่า
ไม่มีใครช็อตด้วย
ตั้งแต่ถ่ายมาไม่มีไหนมันดูเป็นรายการผีเลยก็ตลกอันเลย
เอาจริงเป็นมูดบรรยากาศรายการผีที่ดีนะทำไมเราต้องทำให้มันเศร้ามัน
เออต้องแบบวังเวงอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวล่ะเออแค่หน้าเราก็ระวังเวงกันอยู่แย่เลยอีดอก มาเดินอยู่ป่าช้าตอนนี้
ผมเรามันก็บันเทิงอยู่แล้ว
เออ
เออผมแต่งหน้าเรามันบันเทิงแล้ว
ใช่
อ่ะ
เอาอะไรอีกเนี่ย
อุ้มลูกก่อนอุ้มลูก
อ๋ออ๋ออ๋อกูก็อุ้มทั้งรายการเลย
เออ
น้องเอเจ็บแล้ว
อ๋อ
นี่นิวเป็นคนที่ร้องเพลงค่อนข้างเพอ มากๆเลยอยากแบบว่าขอสักเพลงหนึ่งได้ไหม
เออจริง
ราศีกุมหมอ
เออ ได้ไหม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 นิดนึงได้ไหม
ยังยังยังจำเนื้อไม่ค่อยได้นะคะ
ไม่เอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่นเอาเพลงที่แบบว่ารู้สึกว่ามั่นใจในการร้องเนี่ยลูกทุ่งอะไรได้หมดเลย
ก็ทุกเพลงนะเดี๋ยว
เพลงเกาหลีดิ
ก็ นึกก่อนนะนึกก่อนเอาเพลงอะไรดีนึกไม่ออกอ่ะช็อตเลยอ่ะสากลเหรอ
สากล Flashlight ไหม Flashlight Flashlight Flashlight
อ่ะ if I if I
ปารักพ่อปะ
เลยฟารักพ่อมา
เออ
ไม่เอาเลยไปร้องเพลงของคุณมิกได้ไงเออ
โอ้ยสากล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  ลิขสิทธิ์เนาะ
เพลงตัวเองปะ
ไม่มี
ซิงเกิลซิงเกิลมีมีมีแผนทำซิงเกิลไหม
มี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 
มีอยู่แล้วค่ะ
อ่ะงั้นลองนิดนิดนึงไหมพี่
เอาสากลแล้วกัน
เออ
I will never fall in love again until I found her But said I will never fall let it you I fall into I found you คุณลุก
เพลงเพลงสากลจากพี่นิวค่ะ
โอ้ ยเอาจริง
เพราะมาก
มีกูมีความหวังตลอดว่ามึงจะต้องออกเพลงสักที
เออ
เออ
เขามีแล้วไงเขาทำตั้งกี่คนอ่ะสี่คนห้าคนอ่ะ
เอออืมคุณบิ๊กเมาเทนมาแล้วนะ
อ่ะ
เออเขาขึ้นบิ๊กวันเทนมาแล้ว
คะอย่าทำเป็นเล่น
อ๋อ
เออใช่แต่หมายถึงว่าแบบเพลงที่เป็นแบบ
ซิงเกิลเดียวแล้วหายไปเลย
ที่เป็นนินิวคนเดียวอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออ่า
เออ
คือคนร้องเพลงเขาเพราะยังไม่ได้ออกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรก็
อ้าว
อ่ะไม่ใช่
<laughs> อ๋อราศีกุมเพราะนะนี่ฟังทุกคืนเลยก่อนนอนอ่ะ
โอ้โห
วันนี้เกิดราศีกุมเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ
เอ้ยมังกรพูดผิด
อ่ะ
แต่เดือนกุมภาไง
เออเขาแต่งเพลงเป็นไหม
ยะ
เออ
แต่ง
มีเขียนไว้นะ
หรอลองมีแบบ
เออมีมี
spoil นิดนึงป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่า
มัน
ติดลิขสิทธิ์เหรอ
ใช่ค่ะคือตอนนี้กำลังร่วม
ร่วมมือกับ
กับ ค่ายเพลงที่เกาหลีพอดีจะออกเป็นแนวแนวเกิร์ลกรุ๊ป
ว้าว
อ๋อ
ค่ะมีคนเดียวตอนนี้
ได้กรุ๊ปเลยเหรอ
แยกล่างไงแยกล่างแยกล่างไง
ค่ะ ใช่ใช่แต่กำลังหาคนที่จะมามารวมวงด้วยค่ะ
เอาพี่สาวหนูไปได้ไหมพี่สาวหนูคนนึง
ได้ได้ค่ะเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
เออ
อืม
เลยที่เอาไปรวบอ่ะผู้ชายไปเลยนะ
ค่ะ
อ่ะเอ้ยได้ข่าวว่าจะมีแฟนมีตนี่
อ๋อ
บัตรจับปีค่ะยางบัตรจับปีอ่ะ
อ๋อ
ค่ะก็ของเราจะแบ่งเป็นอ่าโซน A
เออ
โซน B โซน C
อ่
เออ
ค่ะคือ
า
โซเอทำอะไร
โซน A ก็อยู่ข้างหน้าโซน B ตรงกลาง แล้วก็โซน C ก็จะอยู่บน stadium เพราะว่าเราจัดที่ราชมัง
จะสมังเลยเหรอ
ค่ะ ก็บัตรโซน C ตอนนี้คุณฝนเขาเคาะมาแล้วอยู่ที่ สี่พัน แล้วก็โซน B เจ็ดพัน แล้วก็โซน A สี่ร้อยค่ะ ล่าสุด
ทำไมราคา
ทำไมมันขายแต่ราคาจังเลยอ่ะ
คนไม่อยากดูใกล้ไงส่วนใหญ่
ค่ะ ใช่ บางคนก็เป็นโรคกลัวรู
ก็เลยขายข้างหน้าถูกหน่อย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้โซน C เต็มแล้ว
ยังค่ะ
ยังด้วย
โซน A ก็ยัง
ดีล่ะเหมือนกันเหรอ
โอ้โล่งเลย
ไม่จะมีจริงๆไหมแฟน
มีมีมีจริงอีฝนเขาอยากทำแต่ทำแบบเป็นหอเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณกี่คนเล็ก
ก็แสนแสนกว่า เป็นคนถ่อมตัว
เทเลอร์ไง
ประมาณช่วงไหนมีมี
น่าจะเป็นพฤษภา
อ๋อพฤษภา
ค่ะ
เตรียมเลย
อ้าว
เตรียมไปดูบัตรสี่ร้อยไง
ใช่โซน A
อ่ะ พี่ดิวฝากผลงานตอนนี้ดีกว่าว่า
ทำอะไร
ทำอะไรอยู่บ้าง
ผลงานตอนนี้นะคะก็มี <laughs> น้ำลายกระเด็น ก็มีเอ่อสตุ๊ดจ็อบโตวาเทย แค่นั้น แล้วก็ไปตอแหลตามรายการนั้น
ซิงเกิลซิงเกิลซิงเกิลเผื่อเผื่อมีเผื่อมี
ซิงเกิลยัง
อ๋อเหรอ
เออยังไม่มีแผนจะทำเลยอ่ะอยากอยากแบบถ้าถ้าถ้าทำเพลงก็อยากจะทำเพลงแบบจริง ๆ จังๆ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดคิดว่าจะออกจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วคิดว่า
คิดว่าจะเป็นเพลงช้าอกหักเศร้า แอบขโมยของ หิวข้าว อันนี้คือเนื้อเรื่องเดียวกัน ในเพลง
ใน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 เพลงจะมีจะมีจะมีสั่นสะเทือนเป็นเข้าไปเกี่ยวไหมแบบเป็นการเล่า story แบบ
จะเป็นทางด้านของกระแทกกระทันมาก
มีท่าเต้นมา
มี
ก็คืออีเป้ยมากระแทกเลย
อุ๊ย spoil ได้หรอ
เอ้ย
เพลงเหี้ย
รวมกิมมิกไงรวมกิมมิก
อ่ารวมแบบภาพรวม
มีมีชื่อเพลงคิดไว้ในใจไหม
ภาพรวม
โอเค
ค่ะ
เออภาพรวม
เอาละ
เออดีดี
รอฟัง
เออ
โอเค รอฟังแล้วก็เราติดตามผลงานของพี่นิวด้วยนะคะ อ่าวันนี้เราทั้ง ห้า คนก็สนุกมากนะคะ ขอบคุณนิวมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับรายการ
โตวาเทย อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดแต่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เลยนะคะเพราะพวกเรารายการ
Powerpuff Girls
เอาไป
พวกเรา
Powerpuff Ghost
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วถ่ายรูปถ่ายรูปปกก่อน ไม่ใช่แต่ว่านีนิวบอกว่ามันน่ะได้ยินเสียงข้างหน้าห้องด้วยตกลงมันได้ยินหรือมึงได้ยิน
อีนิวออกไปลากควยค่ะไปกับอีโยค่ะ
อีนิวไม่ได้ยิน แต่อีนิวเล่าว่าได้ยิน
กูอยู่ห้องคนเดียวค่ะอีนิวกลับมาเช้าแล้วค่ะแล้วตื่นมาไม่อาบน้ำค่ะมาอาบน้ำตอนเช้าค่ะ
ไม่มันบอกว่าอะไรรู้ป่ะมันบอกว่ามึงอ่ะ มันบอกว่าพอมึงโทรปุ๊บอ่ะ
ใช่กูโทรหา
มันกลับมาเลย
กูโทรหามันยิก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 เลยมันก็มันก็ด่ากูว่าอีโมอีเหี้ยมึงจะโทรทำไมมึงเป็นเมียกูได้ไง ด่ากูแบบไม่หายใจเลย
สรุปนีนิว
จนกูแบบเผลอหลับไปคือตื่นมาก็คืออีนิวก็อยู่สภาพเดิมไม่อาบน้ำ
และอีนิวบอกในรายการกูว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริง
เรื่องจริง
สรุปอีนิวโกหก จบ